ครับผมทนายวีรยุทธ์นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นะครับในตอนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสองเนี่ยก็เป็นเรื่องของกรณีที่ภรรยาที่จดทะเบียนสมรสเนี่ยพบเห็นสามีนะครับกับหญิงชู้กินข้าวด้วยกันนะครับภรรยาที่จดทะเบียนสมรสเนี่ยจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากหญิงชู้ได้ไหมครับนะครับก็เป็นคำถามที่ดีนะครับคำถามนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราพบเจอกันได้โดยทั่วไปนะครับพบเจอกันได้โดยทั่วไปกรณีที่เราจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากหญิงชู้อันดับแรกนะครับเราต้องเป็นภรรยาจดทะเบียนสมรสกับสามีและการฟ้องชู้นะครับในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเราสามารถที่จะฟ้องชู้เป็นคดีเดียวได้โดยไม่ต้องฟ้องหย่าหรือจะฟ้องหย่าและฟ้องชู้ก็ได้การฟ้องชู้นะครับจะขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้ชู้เนี่ยเลิกรักไม่ได้อันนี้คือเป็นเรื่องที่เบื้องต้นก่อนนะครับการฟ้องหญิงชู้นะครับก็จะต้องมีองค์ประกอบว่า เป็นหญิงที่แสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับสามีในทำนองชู้สาวส่วนการฟ้องชายชู้นะครับเพียงแต่ว่าคบหากับผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการล่วงเกินภรรยาคนผู้อื่นในทำนองชู้สาวเป็นเหตุให้ภรรยา และอาเป็นเหตุให้สามีจดทะเบียนสมรสฟ้องชายชู้ได้อันนั้นเราไม่ได้พูดถึงนะครับแต่เรามาพูดถึงในประเด็นของเราว่ากรณีที่เราเป็นภรรยาจดทะเบียนสมรสเนี่ยเห็นผู้หญิงนะครับนั่งอยู่กับสามีของเรานะครับแล้วก็อาจจะมีภาพถ่ายนะครับว่า แฟนของเราที่เป็นสามีเราเนี่ยไปกินข้าวกับผู้หญิงในร้านอาหารไปเที่ยวด้วยกันต่างจังหวัดกรณีดังกล่าวเนี่ยเราจะฟ้องชู้ได้ไหมนะครับต้องตอบอย่างนี้เลยนะครับว่าในตัวของภาพถ่ายมันเนี่ยนะครับบางครั้งโดยส่วนใหญ่นะครับภาพถ่ายที่นั่งกินข้าวด้วยกันหลายหลายคนนะฮะท่านจะเห็นเลยนะครับว่าเวลาเขาไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยบางทีตัวผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้นั่งคู่กันเขานั่งกันหลายคนนะครับฉะนั้นโดยภาพถ่ายของมันเนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่ประการที่สำคัญเลยนะครับคือมันสื่อความหมายไม่ได้นะครับมันไม่เหมือนพวกสัญญานะครับเราเอามาอ่านแล้วก็จะพบว่าข้อความมันเป็นยังไงแต่ภาพถ่ายเนี่ยมันบ่งบอกถึงอารมณ์นะครับบ่งบอกถึงอารมณ์ถึงคนที่มองเข้าไปในภาพถ่ายว่า มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนั้นซึ่งอารมณ์ตรงนี้นะครับ ทุกคนจะมองว่าอาจจะมองว่าเป็นคนรักกันนะครับแต่ในสายตาของกฎหมายแล้วเนี่ย จะต้องนำสืบให้ได้นะครับว่าภาพถ่ายตรงนี้เนี่ยมันเป็นการแสดงซึ่งความรักระหว่างสามีกับหญิงชู้และหญิงชู้นั้นจะต้องแสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับสามีของเราในทำนองชู้สาวนะครับทนายถึงพูดอย่างนี้ทำไมทนายถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าแฟนคลับนะครับถามทนายว่า กรณีที่เราเนี่ยพบว่านะครับสามีไปทานข้าวกับผู้หญิงนอกบ้านนะครับเรา เข้าใจและก็ความเป็นจริงเนี่ยมันก็เป็นหญิงชู้นั่นเองนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะฟ้องอันนี้เนี่ยนะได้หรือไม่นะครับก็ต้องตอบว่า ในประสบการณ์นะครับศาลนะครับก็ท่าน เคยพูดนะครับว่ากรณีภาพแบบนี้นะครับท่านก็จะต้องนำสืบให้ได้ความนะครับว่าเขาเป็นสามีภรรยากันจริงนะครับมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันจริงลำพังเพียงแต่พบภาพว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่สามารถตีความหมายได้นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ลำพังโดยภาพของมันเนี่ยอาจจะไม่สามารถตีความหมายได้ฉะนั้นเราก็จะต้องเล่าเรื่องอธิบายความหมายนำสืบที่มาว่าเหตุใดเขาถึงไปที่ตรงนั้น และเขาไปถึงที่ไหนต่อนะครับเขาไปจบกันได้อย่างไรเขารู้จักกันได้อย่างไรเขามาทานข้าวกันได้อย่างไรให้มันปราศจากข้อสงสัยนะครับเพราะการฟ้อง หญิงชู้นะครับกฎหมายคุ้มครองหญิงชู้ว่าจะต้องเป็นการที่หญิงชู้นั้นแสดงตนโดยเปิดเผยลำพังนะครับไปพบเจอข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของผู้หญิงนะฮะที่ส่งต่อให้กับผู้ชายใน ไลน์ นะครับในเฟซนะครับใน Messenger เฟซอวตารนะครับไม่ใช่ภาพหน้าตัวเองนะครับอย่างนี้นะครับกรณีเป็นที่สงสัยตามสมควรว่าหญิงคนนี้นะครับมีความสัมพันธ์ทำนองชู้สาวและแสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีผู้อื่นหรือไม่นะครับศาลอาจจะ ยกฟ้องนะครับคือไม่ให้ภรรยาหลวงเนี่ย ชนะคดีได้อันนี้ก็คือความเห็นเฉยๆนะครับอย่างเช่นการ ลักลอบมีเพศสัมพันธ์กันนะครับ มันเป็นสถานที่ลับถูกไหมฮะ บางทีไปอยู่ในห้องนะครับเป็นสถานที่ลับนะครับเรารู้แหละนะฮะเขาเดินเข้าไปในห้องด้วยกันนะเดินออกมาด้วยกันนะครับแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่เคยตัดสินอันก่อนเนี่ยก็บอกว่าเดินเข้าเดินออกนะครับจะให้รับฟังว่าเป็นอย่างอื่นว่าไปร่วมประเวณีกันในโรงแรมม่านรูดเนี่ยไม่ได้คงเป็นเป็นคือหมายความว่าจะตีความให้เป็นอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้คือแกไปร่วมประเวณีกันที่โรงแรมม่านรูดนั่นแหละนะฮะแต่ว่าเดินแบบเข้าร้านอาหารนะฮะเดินแบบเข้าที่พักนะครับไปส่งกันนะครับเดี๋ยวสมัยนี้นะครับเขาก็จะสู้นะครับเขาก็จะสู้นะครับอันนี้ทนายก็ยังมาบอกว่าแล้วเครื่องเรื่องสำคัญก็คือ จุดประสงค์ของภาพถ่ายนะครับจุดประสงค์ของภาพถ่ายที่ตัวหญิงชู้เนี่ยไปทานข้าวกับสามีเนี่ยบางบางรูปเนี่ยจะมีภาพบุคคลอื่นซึ่งเป็นเพื่อนของชายก็คือสามีของเราและหญิงชู้เข้าในรูปนั้นด้วยนะครับไอ้พวกนี้ตัวดีเลยนะครับไอ้พวกนี้ตัวดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะอย่างนี้ครับ เขานะครับ ผู้หญิงชู้เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยนะจะเอาเพื่อนพวกนี้นะฮะ เพื่อนพวกนี้นะครับมาเป็นพยานว่าไม่ได้เป็นชู้กันนะครับมาเป็นพยานว่าไม่ได้เป็นชู้กันนะครับซึ่งเป็นการให้การเท็จ มีความผิดในเรื่องของอาญานะครับอันนี้ก็ อาจจะต้องระวังในประเด็นนี้ด้วยนะครับแต่ว่าทนายก็พูดจากที่เคยพบเคยเห็นมานะครับก็ไม่ได้ประสงค์ที่จะอะไรมากมายนะครับก็คือเอามาเป็นข้อมูลใหม่ๆนะสำหรับแฟนคลับที่ติดตามช่องคลิปวิดีโอเราก็จะได้ความรู้อะไรแบบนี้ตลอดนะครับก็ฝากไว้นะครับในตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบสองนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบสองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ